สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาหาเห็ดมันปูนะคะ วันนี้ก็เมื่อเช้านี้ฝนตก เพิ่งมานะคะ ก็มาเจอเห็ด มาหาเห็ดด้วยกันนะคะ พี่น้อง ดู เมื่อวานฝนตกหนักมาก ไม่ถนัดเออไม่ถนัดใส่ถุงมือ <laughs> พี่น้อง ชอบเก็บเห็ด แบบนี้นะ ดู สวยมาก เห็ดงามมากเลย ดอกใหญ่ โอ้ โอ้ยเห็บ เห็บกำลังมา พี่น้อง ช่วงนี้เริ่มจะมีเห็บแล้วไปดูต่อพี่น้อง ฝนตกแล้วก็จะเห็นเห็ดเหลืองง่ายนะคะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากไม่ค่อยสวย สวย ดอกนั้นสวย ค่อยดูดอกงามๆ ดูเห็ดอันนี้ ที่เขาไว้ดองพี่น้อง เห็ดอันนี้ก็กินได้นะคะเนี่ย ที่เขาไว้ดองเห็ดอะไรไม่รู้จำไม่ได้สามดาวเนาะ จะไปดองใส่เกลือ เห็ดนี้ก็ไม่มีพิษ ในในช็อปก็ขายแพงมากเลยนะเขาดองใส่เกลือนะขายพี่น้อง นิดเดียวเองสิบยูโร พี่น้อง ดูเห็บ นี่แหละเห็บ <laughs> เห็บ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เห็ดนี่เอาไปใส่ตู้เย็นเอาไว้กินหน้าหนาวไว้ทำน้ำพริกก็ได้เนี่ยเอาไปไว้ทำลาบแช่แข็งไว้นะ เยอะมาก ฝนตกใหม่ๆสวย ไปดูต่อ เห็ดเหลือง อุ้ย เห็ดเหลืองก็ไม่ค่อยสวยเอาสวยๆนี่สวยใหญ่ อันนี้คลิปไม่ได้ตัดต่อเนาะพี่น้องก็ดูแบบธรรมชาติเลย แบบ หาธรรมชาติ นี่งามมากเลย เอาไปปัดที่บ้าน ทางนู้นเห็นแล้วเหลืองเหลือง ตรงนี้ก็มี ตรงนู้นก็มี ป่านี่เห็ดเยอะมากเลย เห็ดเหลืองเยอะมากเลย มาป่าคนเดียวพี่น้องเก็บ ดอกใหญ่ ตามป่านี่เอาหาเอาดอกใหญ่ก่อน ดอกใหญ่ดู มันขึ้นมา ซ่อนอยู่ในป่าเนาะ ดอกใหญ่มาก หักแล้ว หักแล้ว เอาแต่ดอกสวยๆ อันนี้หักแล้วพี่น้อง อากาศเย็น วันนี้สิบหกองศา เมื่อเช้านี้สิบสามองศาเนี่ย แต่ดอกสวยๆ ปัดก่อน ฮะ ยุงก็ยุง ปัด